ที่อังกฤษอายุลูกนี้วันนี้
วิธีห่อข้าวสากสมัยโบราณ นี่ค่ะ
ประเทศฟิลิปปินส์
กอกยาสูบ ใบตอง นี่ก็ เมียงมาพู ห่อแบบนี้ค่ะกบเข้ามา กบเข้ามากบเข้ามา กบเข้ามาแบบนี้นี่ค่ะ แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขัดแล้วเนาะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ห่อแล้ว
ลมฝนนะคะคาดการณ์ว่า
จะเป็นแบบนี้
เฉียงเหนือตอนบนและจะ กระแสลมแรงและฝนตกหนักและเป็นพายุกำลังแรงที่สุดที่พัดขึ้นฝั่งในนครเซี่ยงไฮ้โดยตรงในรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ทางการยกระดับเตือนภัยพายุระดับสูงสุดพร้อมอพยพประชาชนกว่า สี่แสน คนออกจาก
เยอะเยอะเยอะ ห่อใหญ่มาก
พายุจะทำให้เกิดน้ำท่วม
ห่อนี้เอาสะอ่อนแห้ง
ขณะที่มีการยกเลิกเที่ยวบินเที่ยวที่ท่าอากาศยานนานาชาติเซี่ยงไฮ้ผิงตง
อ่าค่ะ ห่อเริ่มเลยนะ เยอะจริงๆเอา
รถไฟ ทางและเรือโดยสารข้ามฟากก็ถูกระงับซึ่งกระทบต่อการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลไหว้พระจันทร์และในที่ผ่านมาเซี่ยงไฮ้มักไม่ค่อยมีพายุพัดขึ้นฝั่ง
โอ้ไม่ได้พาตั้งกล้อง
ฝั่งทางตอนใต้ของประเทศ
ค่ะนี่
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในเมืองไหหลำก็เพิ่งประสบพายุไต้ฝุ่นโบลุสร้างความเสีย
ห่อแล้ว นี่ นี่ค่ะ ห่อห่อ
หายว่า
แล้วก็อันนี้มาใส่ค่ะนี่กัดใส่กัน เมียงหมากพลูกอกยา นี่ค่ะ นี่เด้อ นี่ค่ะใส่กัน ขัดรองนะคะนี่เด้อไม่ ขัดให้มันแบบนี้อย่าขัดขวาง อย่าขัดขวางแบบนี้นี่ค่ะอย่าขัดขวางแบบนี้เด้อ ยายบอกว่า ค่ะนี่ยายก็จะขัดให้ดู แบบนี้เลย
กระแสลมแรงและฝนตกหนักและเป็นพายุกำลังแรงที่สุดที่พัดขึ้นฝั่งในนครเซี่ยงไฮ้โดยตรงในรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ทางการยกระดับเตือนภัยพายุระดับสูงสุดพร้อมอพยพประชาชนกว่า สี่แสน คนออกจาก
เยอะเยอะเยอะ
โดยคาดว่าพายุจะทำให้เกิดน้ำท่วมในนครเซี่ยงไฮ้และประเทศใกล้เคียง
ห่อใหญ่มาก ห่อนี้เอาสะอ่อนแห้ง
ขณะที่มีการยกเลิกเที่ยวบินเที่ยวที่ท่าอากาศยานนานาชาติเซี่ยงไฮ้ผิงตง
อ่าค่ะ ห่อเริ่มเลยนะ
ท่าอากาศยานเซี่ยงไฮ้เฉียวซึ่งในที่สุดการรถไฟ
เยอะจริงๆ เอา
เส้นทางและเรือโดยสารข้ามฟากก็ถูกระงับซึ่งกระทบต่อการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลไหว้พระจันทร์ แต่ในที่ผ่านมาเซี่ยงไฮ้มักไม่ค่อยมีพายุพัดขึ้นฝั่งโดยตรง
โอ้ไม่ได้พาตั้งกล้อง
ส่วนใหญ่จะพัดขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของประเทศ
ค่ะนี่
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในเมืองไหหลำก็เพิ่งประสบพายุไต้ฝุ่นโม
ห่อแล้ว นี่ นี่ค่ะห่อห่อ แล้วก็อันนี้มาใส่ค่ะนี่กัดใส่กัน เมียงหมากพลูกอกยา นี่ค่ะ นี่เด้อ นี่ค่ะใส่กัน ขัดรองนะคะนี่เด้อไม่ ขัดให้มันแบบนี้อย่าขัดขวาง ถ้าขัดขวางแบบนี้นี่ค่ะอย่าขัดขวางแบบนี้เด้อ แม่ยายบอกว่า ค่ะนี่ยายก็จะขัดให้ดู แบบนี้เลย นี่ค่ะแบบนี้เลยนี่ นี่เรียบร้อยขัดเรียบร้อยค่ะ
ต้องเข้าสู่กระบวนการ
โอเค
กำหนด อีกทั้งลูกเรือก็จำเป็นต้องเข้ารับการตรวจทางการแพทย์ด้วยขณะ
ทำต่อ